แน่นอนฮะเมื่อวานนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกถ้า
ครับ
ค่ะ
คุณอยากจะรู้ว่าทำไมถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกไปดูที่ WeTV ตอนนี้ได้เลย
อ่า
อืม
หลายๆคนโอ้อย่างบ้านฉันติด WeTV เนี่ยจะดูได้
ใช่
แบบเด็ดจริงๆ
ครับ
หนึ่งซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่สร้างจากนิยายขายดีแล้วก็ยังสร้างปรากฏการณ์มานับครั้งไม่ถ้วนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีฮะเมื่อ on air ตอนแรกขอต้อนรับทีมนักแสดงจาก Step by Step จาก WeTV สู่รายการแฉฮะ
สวัสดีน้องๆ
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับสวัสดีคร
ะ
ค่อยๆรัก
ับ
Step by Step
ต้องบอกว่ากระแส on air ไปหนึ่งตอน กระแสดีมาก เออ รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละคนถาม
ป้าเขาเป็นคนอินซีรีส์วายมาก
อ่
ชอบมากชอบ
เพิ่งเจอเมื่อเช้า
า
มากเมื่อเช้าก็เจอกัน
เลย
ชอบมากเป็นยังไงบ้างกระแส
นะฮะ
ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับก็โหได้ตอนแรกขึ้นเทรนด์ที่หนึ่งในประเทศไทยแล้วก็สักพักมาพอเห็นเทรนด์ที่สองโลกก็แบบโหตกใจเลยตอนแรกแบบดีใจมากๆจริงๆครับ
feedback ดีขนาดนี้
หนู
ผม
เป็นดาราหรือผู้จัดลูก
อ๋อเป็นนักแสดงครับผมเป็นนักแสดงครับ
นักแสดงเป็นผู้จัดด้วย
เขาเป็นตอนนี้เขาขยับขึ้นมาร่วมกันแบบเป็นผู้จัดแล้ว
ว้าย
เอาเหรอ
เธอเรียกคุณอัพได้ไม่ต้องเรียกน้องอัพแล้วนะเรียกคุณอัพค่ะคุณมดดำ
ไม่ น้องอัพนี่แหละครับน้องอัพครับ
ก็คือว่าวันนี้
ต้องเรียกคุณอัพ
หนูไม่ในฐานะผู้จัดด้วย
นักแสดงด้วย
แล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
ได้ครับ
อ๋อ
เลิศ
โอ้เลิศนะ
เนี่ยแหละมันจะต้องอย่างเงี้ย
เลิศปะล่ะ
เออ
เออ
นะฮะ
เธอทำไหมซีรีส์วายเธอจัดด้วยแสดงด้วยเอาไหม
แล้วใครจะเล่นกับกูล่ะ
พอยไงพอยพอยเอออ่าฮะ
เอาง่ายๆเรื่องนี้ความพิเศษทำไมอยู่ดีเอามาทำอ่ะ
คือด้วยความที่ว่าตัวนิยายเองอะครับตัวนิยายเขาค่อนข้างดังมากอยู่แล้วมีคนติดตามตัวนิยายก็ค่อนข้างเยอะมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ผมได้มีโอกาสร่วมมือกับทางดีครับ
ดีฮะ
House ที่เป็น partner กับเราครับผมก็เลยแบบคิดว่าอยากจะสร้างคอนเทนต์ที่สนุกแล้วก็สามารถส่งต่อความสุขให้ทุกคนได้ก็เลยแบบว่า
อ๋อ
พอหาแล้วก็เจอเรื่องนี้ก็เลยแบบว่างั้นเราทำเรื่องนี้กันละกันอะไรเงี้ย
คุณรู้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝากนะว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยจริงๆเนี่ยแหละ
อืม ซีรีส์วายนะ
ซีรีส์วาย
ซีรีส์วายเนี่ยแหละเ
จริง
อ๋อ
พราะไม่มีใครทำได้เท่าเรา
ของใคร ใช่
ครับ
คุณดูเมื่อวานเด็กๆอ่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศไทยก่อนมันไม่
จริง
อืมฮะ
ยากหรอก ในประเทศไทยเนี่ยเพราะคนไทยเราดูกันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏเด็กๆเหล่านี้สามารถสร้างปรากฏการณ์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลก
อืม
จนวันนี้คุณเชื่อไหมฮะว่าพวกเขาเนี่ยต้องวิ่งไปขายเมืองนอกกันทีเนี่ย 7-8 ประเทศนะ
อืมค่ะ
เขาขายกันได้ทีเนี่ย
อ๋อ
7-8 ประเทศ
ค่ะ ทีนี้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่าให้เล่าละกันว่าเขาโครงเรื่องเนี่ยหลายๆคนที่ยังไม่เคยอ่านนิยายค่อยๆรักเนี่ยเป็นยังไง เรื่องย่อ พี่แมนก่อนละกันพี่แมน
ครับผมก็ซีรีส์ก็จะเล่าเกี่ยวกับสังคมออฟฟิศครับเกี่ยวกับการทำงานของในยุคปัจจุบันครับ ว่ามันเป็นยังไงมัน สิ่งที่แบบว่าคนเด็กจบใหม่ที่เข้าไปต้องไปเจอเราต้องไปเจอกับคนประมาณไหนประเภทไหน character ประมาณยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะเล่าให้คนดูได้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะสังคมปัจจุบันในการทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเส้นเรื่องที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง หรือว่าลูกน้องกับ ลูกน้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เป็นความรักในออฟฟิศ
เป็นความรักในออฟฟิศใช่
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
บริษัทนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
บริษัทนี้เกี่ยวกับเป็นบริษัทเกี่ยวกับทำ
ในเรื่อง
marketing ครับผม
เป็น
อ๋อ
Marketing
digital
อ่า
เป็น digital
marketing ครับผม
Digital Marketing
marketing
ซึ่งผมว่าสายงานนี้มันก็แบบมีความน่าสนใจเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยทุกอย่าง
มันตรงยุคตรงสมัย
ใช่
ถูก
ใช่
ยุคใหม่ยุค
แล้วเด็กจบใหม่ก็จะ
เออ
ใหม่
เป็นแบบสายนี้ทั้งนั้นอ่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
า
นั่นเลย
เออค่ะ
ใช่ใช่
น้องเคยอยู่ The Face
นี่ไงก็เป็นลอง
ใช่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 
The Face ไง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วอยู่ดีมาเล่นบทนี้เป็นเรื่องแรกป่ะลูก
เป็นไม่ใช่เรื่องแรกครับก็เคยเล่นเล่นละครมานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่นี่คือซีรีส์วายเรื่องแรกป่ะ
ใช่ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างจากเราที่เล่นเล่นแบบเล่นละครแบบสายปกติมาแล้วพอมาเล่นแบบซีรีส์วาย
ก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มาทำตรงนี้ใช่ครับใช่
ค่ะอืม
ก็สนุกนะครับเป็นจริงๆแล้วเป็นกองที่ทำงานแล้วแบบว่าสนุกมากๆมีความสุขกันมากๆทุกคนคือแบบว่าเป็นวัยใกล้ๆเคียงกันแล้วก็ไปทำงานก็จะแบบบรรยากาศดีมากแบบสนุกสนุกครับดีใจที่ได้มาทำครับ
ครับผม เขาบอกทีมงาน casting นี่คือแบบตรงกับบทมากไม่ว่าจะเป็นบทของพระเอกนายเอกอันนี้คือยังไงฮะ
เออ
อ่ะได้
ยังไงครับยังไง
คือทางเราก็ เหมือนเรามี value อันเนี้ยแหละที่กับ
อ่า
partner เราที่แบบว่ารู้สึกว่าเออเราอยากจะทำให้ดีที่สุดเอาด้วยความที่ว่าโอเคมีแฟนๆนิยายหลายคนก็รอติดตามด้วยก็อยากจะ
ครับ อ่าฮะ
ทำให้ทุกอย่างมัน perfect ที่สุดแหละเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
อืม
ก็เลยใช้ทีม casting ถึง3ทีมครับกว่า
โอ้โ
โอ้โ
จะได้นัก
ห
ห
แสดง
นี่เรื่องแรก
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องแรก
ใช่
เห็นบอกว่าแต่ละคนก็ผ่านการเวิร์กช็อปมาหลายชั่วโมงเลย
ผ่านโอ้โหเวิร์กช็อปก็ intense เหมือนกันครับ intensive course เลยครับผม
ใครเวิร์กช็อปแบบเรื่องการแสดงนานสุด คิดว่าใครได้เวิร์กช็อป
ก็น่าจะ
น่าจะ
นานสุด
ผมกับพี่
ผมกับเบน
กี่
แมน
ใช่ครับ
ชั่วโมง
ประมาณ50-60อะครับ
60ชั่วโมงเธอ
ใช่ใช่
โอ้โห
เวิร์กช็อป60 ชั่วโมง
ว่างกันเหรอคะ
โอ้
คือแบบหนักมากอ่ะเวิร์กช็อป
3-4 วันน่ะ60 ชั่วโมงอ่ะ
60 ชั่วโมงอ่ะ
เธอจะไปนั่ง
ครับผม
มันตกมันใช่เราใช่ใช่ใช่
เราซอยออกไงซอยแบ่งวันไปซอยแบ่งวัน
เป็นเดือนอ่ะเวิร์กช็อปเป็นเดือน
เป็นเดือนน่ะ
เป็นเดือนครับเป็นเดือนครับ
อ่ะเออ
เธอทำอะไรกันอ่ะ
นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวให้บอกแต่ละคน
ถูก แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ชายแนะนำตัวหน่อยแล้วก็เล่นเป็นใครในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
เริ่มจากใครก่อนดีเอาฝั่งไหนฝั่ง
เอาเริ่มจากแมนก่อนดีกว่ารับบทเป็นใครก่อน
อ่ะ
ได้ครับผมแมนทิษณุนะครับก็รับบทเป็นคุณเจ๋งครับเป็นลูกเจ้าของบริษัทครับผม
อ่า
อื
เป็นลูกเจ้าของบริษัท
มค่ะ
เป็นลูกเจ้าของบริษัท
ค่ะ
ฮะ
ใช่ครับ
อืม
character จริงที่เขาวางไว้เป็นยังไงบ้าง
character ที่เขาวางไว้คือ
นิ่งๆเข้มเครียด
ใช่ใช่ก็จะเป็นคนแบบ เจ้ากี้เจ้าการเจ้าระเบียบมีความเป็น perfectionist อะไรเงี้ย
อ่า
ฮะก็
ค่ะ
mindset ก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อืม
อ่าครับ
ใช่
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
น้องลุง
ครับสวัสดีครับผมเบนบัญญพลนะครับก็รับบทเป็นพัดครับเด็กจบใหม่ที่มาทำงานที่เจนกรุ๊ปครับ
อ
ตัวแทนขือง
นี่
ม
First Jobber เลยครับผม
อ่
ครับผม
แล้วก็เป็นน้องใหม่ด้านการแสดงด้วยป่ะ
า
ใช่ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างพอได้ทำงานมาจากที่เมื่อก่อนเราก็อยู่เรียนหนังสือพอวันนี้เราได้มาเข้าสู่วงการบันเทิงมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยยากไหมการแสดง
เรียนหนังสือครับ ยากครับยากครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันสนุกมากเลยด้วยนะครับ
เรื่อง
อืม
เพราะว่า
แรกของลูกเลยหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเลยครับ
เรื่องแรกเลย
มา cast
ใช่ครับมา cast แล้วก็แบบ ก็พอดีก็ได้ผมก็อึ้งอึ้งก็งงงก็แบบเอ้ยผมได้แล้วเหรอ
เห็นอัพเห็นอะไรในตัวน้องเขา
เฮ้ยผมเห็น potential คือเวลาผมดูเทป cast ด้วยใช่ไหมครับก็เหมือนเราเห็นแบบว่าเออน้องคนนี้แบบว่าเวลาแสดงหรือเวลาอะไรเงี้ย เขา shine นะเขาแบบว่าเขามีเสน่ห์บางอย่างเออเขามีเสน่ห์บางอย่างจริง
มีออร่ามีออร่ามีออร่าออกมา
อืม
อายุลูกเท่าไหร่
21ครับ
เด็กมาก
21เรียนที่ไหนลูกตอนนี้
ตอนนี้เรียนที่มหิดลครับอินเตอร์
มหิดล
อ่
ครับ
มหิดล
แล้วก็แบบเอาง่ายๆคือเห็น
า
cast หนูก็เลยมาลอง cast ดู
ใช่ครับมาลองแบบ cast ก็แบบไม่
แต่หน้าเป็นดารา
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนคะ
หน้าเป็นดาราจริง
เคยแบบถ่ายโฆษณาอะไรอย่างงี้ไหมเดินแบบอะไรอย่างงี้ไหม
เออ เคยมีโฆษณาตัวเดียวเลยครับถ่ายแบบโฆษณานม
ตัวเดียวเลย
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งครับ
อ๋อตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะ
ค่ะ
ผมอยู่ป.6 อะครับ
โอ้ เด็กมาก
<laughs> มีตัวเดียวด้วย
มีตัวเดียวไหมครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้เข้าสู่วงการบันเทิงเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ๋อได้เป็นดาราเลยตอนนี้
<laughs>
เออนะฮะ
เออ
ไปต่อเลยลูก
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไปลูก
ครับ ครับ <laughs> ครับวินธีรเมธนะครับรับบทเป็นเจนครับ ในเรื่องก็จะเป็น co-producer ครับ ซึ่งทำงานร่วมกับอันนี้ครับ ก็เป็นผู้กำกับครับผมในเรื่อง
ค่ะ
น้องเคย
ใช่
อ๋อ
เล่นซีรีส์มากี่เรื่องแล้ว
อ๋อจริงๆผมเคยเล่นซีรีส์มาเรื่องเดียวครับ เป็นเรื่องเด็กใหม่ครับผม
อ่า
ที่นี่ป่ะ
ซีซั่น2ครับ
ใช่ไหมของ GMM เราเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะอ่ะถัดไปลูก
สวัสดีครับผมเซนปารมีนะครับรับบทเป็นจาบครับ
นี่ชื่อจ๊าบในเรื่องชื่อจ๊าบ
จ๊าบ เป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับ
เออ ค่ะ character เป็นผู้กำกับ
จ้าบ ก็จะเล่นเป็นน้องชายเจ๋ง
ใช่ครับ
เจ๋ง
อ๋
เป็นเจ๋งจ้าบ
อ๋อชื่อเจ๋งกระ
อ
เจ๋งกับจ้าบ
จาบ
อ๋อเจ๋ง
เจ๋งกับจ้าบ
เออ
จ๊าบ
แล้วทางฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นสายแบบ production house
เป็น production ใช่
อืม
ที่แบบว่าเป็นรายย่อยของทางเจียนกรุ๊ปอีกทีหนึ่ง
เห็นบอกว่าในนิยายเนี่ยคือ character ของผู้กำกับอะคือตรงเลยของจ๊าบเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
ครับก็แบบว่ากวนๆหน่อยสีสัน energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าตรงกับเขาเลย
ตรง
ครับผม
อืม
คือตอน cast ก็แบบว่าโอเคตรง
อ่า
แต่ว่าถ้าตัวจริงอ่ะจะมีความแตกต่าง
อ่าแต่วันนี้จ๊าบดูง่วงๆหน่อย
เหรอ จ๊าบไม่ค่อยพูด
character
เป็นคนไม่
character character
ออก character
ค่อยพูดอยู่แล้ว
เป็นไม่ค่อย
เขา
character ครับ
พูด
ไม่เป็นคนไม่ค่อยพูดเลยครับ
เป็นคนไม่พูดอยู่แล้ว
จริงเหรอตามหลัก
ไม่ค่อยพูด
ใช่ครับ
แล้วอยู่ในกองนี่โดนแกล้งบ่อยไหม
บ่อยครับบ่อย
พอดูลักษณะแล้วหน้าตาแบบนั้นถ้าอยู่ในกองถ่ายคือโดนแกล้งแน่นอน
เอ้ยแต่หน้าเขาเท่นะมี character นะ
จริงโดนแกล้งแน่นอน
เท่
อ่าฮะ
มาเรื่องแรกเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จของทั้งผู้จัดด้วยแล้วก็ทาง
เออ
WeTV ด้วยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ที่แบบหลายๆคนบอกโอ้โหมันเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์ของซีรีส์รู้สึกกันยังไงบ้างลูก
รู้สึกดีใจมากเลยครับแบบ มันหายเหนื่อยครับที่ทำมาที่พยายามมาครับ
อืม ค่ะ
ก็
หนูคะหนูเองไม่ได้รับรางวัลนะลูกเนาะ
<laughs>
นะครับแบบ มัน
เขาก็บอกความรู้สึกในใจเขามด
ก็เขาบอกความรู้สึกไง
เขารู้สึก
เออว่าเขามันเขา
ครับ
เล่นซีรีส์เรื่องแรกป่ะ
ทำงานทุ่มเท
ใช่ครับ
เธอ
เออ
เขาเล่นซีรีส์เรื่ รื่องนี้ครั้งแรกไงเรื่องแรกในชีวิตเขา
ครั้งแรกเลย หนูไม่ค่อยพูดใช่ไหมลูกหนูอายเนาะ
เขาตื่นเต้นอยู่
ใช่ใช่ครับใช่ ผมขอโทษแล้ว
น่ารักน่ารักเสน่ห์
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมากครับ
จ้าบจ้าบเออ
เนี่ย
จับอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ครับ 21ครับ
นี
21เอ่งเรียนที่ไหน
ใช่ครับ ตอนนี้หาที่เรียนใหม่อยู่ครับ
เอาทำไมอะ
เออเหรอ
เพราะว่า
ทำไมอะ
ทำไม
จบ
อี
อ่ะทำไมอ่ะ
แล้วจบที่เก่าหรือว่าไง
ฉันอยากจะสัมภาษณ์อีนี่มาก
ทำไมทำไม
กูเนี่ยเห็นตาปุ๊บกูอยากจะคุยมาก
เออเข้า
ทำไม
ฉัน
ทางเลย
อ่ะ
ชอบมากอีเด็กที่ไม่ค่อยพูดทำไมล่ะลูก
ครับ
ทำไมอยากหาที่เรียนใหม่อะคะ
เพราะว่า ปีที่แล้วผมเริ่มทำงานเป็นนายแบบครับ
หนูเป็นนายแบบ
ใช่ครับเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยมีเวลาเรียนครับแล้วเราขอครูว่าแบบเออเราขอทำงานไปด้วยได้ไหมแล้วครูบอกว่าเออไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการแบบ อภิสิทธิ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยออก
ผมก็ใช่ครับก็เลยออกรอหาที่ใหม่ดีกว่าครับตอนมีเวลา ครับผม
ครั้งที่แล้วเรียนที่ไหนลูก
เรียน
แล้วจะอยากจะเรียนอะไรต่อ
อยากเรียนด้านไหนอยากเรียนด้านไหนหาที่ใหม่อยากคณะเดิมไหม
อยาก อยากเรียนเกี่ยวกับด้านการแสดงครับ
การ
อ๋อด้านการ
อ๋
แสดง
ใช่ครับ
แสดงเออ
อ
ก็นิเทศ
โอเค
ใช่ครับ
หนูประกาศไปแล้วลูกเดี๋ยวมหาลัยติดต่อหนูมาเต็มไปหมดอ่ะจริงๆหอการค้าก็ติดต่อพี่ปุ๊กโกะ
อ่าฮะ อ่าใช่
อ่า
เพราะพี่ปุ๊กโกะเวลาเขาชอบผู้ชายคนไหนเขาจะไปฝากกับหอการค้า
พี่หนุ่ยพี่บุ๊คโกะหอการค้า
สักพักหนึ่งถ้าสมมติจะเอาสีปทุม
บอก ค่ะติดต่อใคร
อ่า
ก็จะมีแบบว่าเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ18นิดๆจะพาเข้าสีปทุมได้กระเทยจะชอบเวลาชอบผู้ชายก็จะหลอกผู้ชายไปสีปทุม
อ่า อ่า ไปบางบัวบางบัว
แต่อย่างหนูเนี่ยเป็นดาราเขามีโควต้าดาราอยู่แล้ว
อ่าฮะ
หรือจะเป็น
เออ
ครับ
มอรังสิตก็ไปบ้านพี่เอสุภาชัย
เอ
อ่า
อยากเรียน
อเออ
นะฮะ
ที่ไหนลูก
คิดอยู่ครับ
คิดอยู่
คิดอยู่
ครับผม
แล้วมสวต้องไปหาใครมสวข้างหลัง
มสวไม่ได้สิ
ไม่ได้เนาะ
มสวมีโควต้าดาราอยู่เนาะ
เออ
มีไหม
ไม่
สัมภาษณ์หนูเหมือนสัมภาษณ์ปามี่อะลูก
โอ้จริงด้วยอ่ะใช่
พี่เห็นตาหนูปุ๊บพี่แบบ
ใช่ จริง
แม่งไอ้มี่ชัด
เออนะฮะติดไงติด
ๆจริง
อ่าครับผม
ถูกแล้วบทหนูเล่นเป็นอะไรนะลูก
ไม่แล้วอยากรู้
ภูมิกับ
เออก่อนไม่ขอถามหน่อยก่อนหน้านี้เรียนด้านไหนเรียนนิเทศไหม
เรียนออกแบบ production นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ออกแบบ production
ค่ะ
ใช่ครับ
คือเกี่ยวมันอยู่ในคณะ นิเทศป่ะหรือว่าอยู่ในพวก
ไม่ใช่
architect พวกอะไรเงี้ย
อยู่ศิลปกรรมครับ
ศิลปกรรม
ศิลปกรรมอ๋อออกแบบ production อืม
ศิลปกรรม อ่าโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเรียนเนาะเป็นนายแบบไปก่อนเนาะออนไลน์ก็มีเรียนเนาะ
เออ
ครับผม
เนาะ ผมโคตรชอบเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาเลือกมหาลัย
ไม่ละ แล้วมันยังไงในการแสดงมันยากไหมการแสดงเรื่องแรก
มันก็ ยากแหละครับเพราะว่า มันมีเรื่องของการจำบทเข้ามาด้วยครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นนายแบบมันแบบ
มันไม่ต้องจำเออ
ไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ครับ ก็ ทำการบ้านหนักมากครับ
อืม
เป็นนายแบบไม่ต้องจำบท
เออ
เดินแบบเท่
ใช่ครับ ครับ
เออ
ๆเนาะ
เออพอการแสดงต้องจำบท
แม่ เป็นการแสดงต้องจำบท
เออ
ใช่ครับ
ลดมากคำถามที่พี่ชอบมากเลยหนูต้องดังดังแล้วกลับมาหาฉันอีกนะ
มันก็จริงอย่างที่น้องพูดไงมด
คอยดูนะอีกแป๊บนึงแกจะเป็นคนดัง
อ่า
เออ
พี่
สาธุครับ
แต่น้องตั้งใจ
มดฟันธงแล้วนะ
อ่า
ตั้งใจจริง
วันหนึ่งแกจะดังแล้วอย่าเชิดนะลูกนะ
อ่า
ไม่เชื่อครับ
เชิดพี่เดินไปกระชากหัวจริงๆนะลูก
โอ๊ย
เพราะฉันเคยทำนายว่าแกดัง
ทำไมพี่มดดำแรงอ่ะ
เอาอี อีกแล้วกระชากหัวอีกแล้ว
พี่จะ
พี่มดดำ
เออ
ได้ดังเหมือนคนอื่นบ้าง
แรง
เออ
เอาต่อไปใครครับ เอ๊ะยังไปสัมภาษณ์ไม่หมดเลย ให้ฝากซีรีส์แล้ว
เออ
หมดเวลาแล้วเหรอ
นะฮะ หมดเวลา
หรอเอออ่ะงี้เดี๋ยวให้ฝากละกันเพราะว่าผ่านไปหนึ่งตอนแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบดูอยู่ทำไมต้องดูซีรีส์เรื่องนี้เอาใครดีอัพละกัน
อืม
อ่ะได้ครับก็อย่างที่พี่แมนบอกไปตอนต้นว่าโอเคเรื่องราวของเราอ่ะแบบว่าเรื่องราวของซีรีส์เรามันก้าวออกมาจากรั้วมหาลัยแบบเต็มตัวจริงๆมันคือแบบว่าชีวิตของการทำงานจริงๆก็ หลายๆคนอาจจะแบบว่ามี connect เกี่ยวกับว่าเราเคยไปทำงานเมื่อก่อนเราเคยเป็น first jobber นะหรือว่าคนที่ยังไม่เคยทำงานก็สามารถดูเราเข้าใจได้ด้วยเพราะว่าโอเคเราก็จะมีคำอธิบายว่าโอเคถ้ามี
ค่ะ
technical term คำศัพท์นี้แปลว่าอะไรด้วยก็จะขึ้นให้ตลอดก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราได้ครับผมก็
นะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รสชาตินี่คือเรียกได้ว่ามีครบทุกรสชาติแน่นอนครับ
อืม
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรักด้วยนะครับทุกวันอังคาร5 ทุ่มทางช่องวันครับผม
อยู่ทางช่องวันอยู่แล้วแ
ครับ
ใช่
ต่ขณะเดียวกันวันนี้คุณสามารถไปดูที่แอปพลิเคชัน
อ๋อใช่ครับ
VTV ได้ทุกคืนวันพุธเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะตอนเที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
คือจบจากแฉปุ๊บเนี่ยคุณดูได้เลยเที่ยงคืนครึ่งแต่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อ่า
สมัครไม่กี่บาทหรอกจริงๆที่ VTV VIP
ถูก
เราจะดูได้ล่วงหน้าถูกต้องป่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ถูกต้องดูได้หมดล่วงหน้าย้อนหลังดูได้หมดเลย
อ่ะ ฮะ
ผม
อ่ะหนูแล้วลูกเรื่องแรกของชีวิตหนูเลย
ก็ฝากเลยนะครับเรื่องแรกของชีวิตผมก็จะตื่นเต้นหน่อยก็จะแบบ ก็ฝากเลยครับ
อ่ะต่อไปครับ
ครับผมก็ยังไงซีรีส์เรื่องนี้ครับก็จริงๆเราก็ทำงานหนักมาหลายเดือนเนาะมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราก็ฟูมฟักซีรีส์เรื่องนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้ทุกๆท่านได้รับชมครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราได้ในค่อยๆรักหรือ Step by Step ครับผม
ค่ะ
แน่นอนครับเรื่องนี้ก็ได้รับความการันตีความฟินด้วยคุณตีบัณฑิตเนี่ยนะที่เคยกำกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าคุณตีเนี่ยเคยกำกับซีรีส์ที่เคยสร้างกระแสคู่จิ้นสุดฟิน
ครับ
TharnType The Series
อืม
จำได้ไหมฮะจน
อ่า
อืม
ของเราเนี่ยได้มิวกราฟมาเป็นอยู่ในวงการบันเทิงเราเนี่ย
ถูก
แล้ว
ค่ะ
ต้อง
ก็นับ10จะจูบ
ค่ะ
อืม
9กับอัพใช่ไหมฮะ
ก้าวกับอัพนี่ไง
ครับผม
ใช่ 9กับอัพเนี่ยแหละ
ก้าวกับอัพอืม
นะครับ
ค่ะ
คุณก็สามารถรับชมซีรีส์ค่อยๆรัก Step by Step ทางช่องวัน 31 นะฮะ
ฮะ
ครับ
ทุกวันอังคาร 5:10 น.จนถึงเที่ยงคืน 10 นาทีเนี่ยแล้วเรามาเจอไอ้นั่นน่ะเนื่องจากทีวีเราจะมีเซ็นเซอร์
อ่า
อืม
แต่ถ้าอยากจะดูแบบเด็ดๆจริงๆโอ้ย ถึงพริก
เต็มเต็ม
Exclusive
ทุกวันนี้ดู uncut เถอะ
อ่าใช่
uncut exclusive นะฮะดูได้ทาง VTV ทุกวันพุธ เที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
รู้ว่าไม่หลับกันหรอก
เฮ้ย
อืม
เที่ยงคืนครึ่ง
<laughs> ยังไถฟีดกันอยู่เลยครับ
จริงๆเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย19 เมษายนเนี้ยวันนี้ตอนแรกนะครับถ้าดูเวอร์ชัน uncut ทีวีความรู้สึกจะแบบยังไง
คือมันก็มีอีกหลายๆฉากพิเศษใช่ใช่อยู่หลายๆฉากพิเศษ
ที่เราไม่ได้เห็นในทีวีนะ ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
รวมไป
จุใจ
ดูทีวีแล้วก็ตามมาดูที่ VTV
ได้ครับผมแล้วก็
เต็มอิ่ม
ได้นะ
ยังมีเบื้องหลังอีกด้วยนะครับผม
โอ
ครับผม
้ ค่ะ
บอกได้เลยครับว่าเวอร์ชัน uncut ทีวีมีอะไรพิเศษอีกเยอะแยะเลย
ใช่ครับ
ครับผม
อืม
นะฮะฝาก
ค่ะ
VTV สักนิดนึงไหมฮะลูก
ได้ครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับว่า เวอร์ชัน uncut บอกเลยว่ามีฉากพิเศษในทุกๆตอนจริงๆครับผมแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็ยังมีเบื้องหลังด้วยดูย้อนหลังได้ด้วยครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เนี่ยความรู้สึกคนละแบบกันเลยทีวีมันจะเป็นอีกแบบนึง
ครับ
เวลาที่ไปดูใน VTV เนี่ยรับรองว่า บางอย่างที่ไม่คิดว่าในทีวีมันจะมีได้มันจะมีจริงๆ
เต็ม อ่าฮะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของคอนเทนต์บันเทิงคุณภาพจาก VTV นะฮะวันนี้โหลดได้เลยนะฮะแอปพลิเคชัน VTV หรือเว็บไซต์ vtv.vip
ครับผม
ค่ะ
จริงๆวันนี้ขอให้เข้าไปดูนะฮะ
ฮะ
VTV มีอะไรมากกว่านั้นเยอะ
อืม
อ่า
แม้กระทั่งถ้าสมมติคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านน่ะอย่างพ่อฉันดูอย่างอื่นไม่เป็นเลย
ค่ะ ก็คือติดเลย
อ่า
ดู
ดูทั้งวัน
อ๋ออย่างเดียวเลย
VTV เพราะมันจะมีหนัง
ใช่
อ๋
จีนหนังอะไรสมัย
ใช
อเขาชอ่บไหม
ก่อนเยอะไปหมดเลยเธอ
อืม
มันเหมือนในยุคเขาอ่ะ
อืม
แล้วก็มีตั้งแต่ยุคใหม่
อ่า ครับ
ยุคทุกอย่างเรียกว่าตอบโจทย์ของคนทุกสมัยโดยเฉพาะถ้าคุณเป็น
ครับผม
VTV
ค่ะ
VIP เนี่ยมันจะตอบโจทย์อีกครั้งนะฮะสแกน QR code ที่อยู่ขึ้นนี้
ครับ
คุณดูฟรีหรือถ้าสมมติจ่ายอีกแค่เดือนละไม่กี่สิบบาทอ่ะคุณก็จะได้เป็น
อืม
VIP จะมีอะไรที่เหนือกว่ามากมาย
ครับผม ใช่ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาฝากกันอีกรอบเนาะ
อ่าครับผม
ได้ครับผม
ฝึกพูดก่อนนะลูกนะเดี๋ยวให้ฝึกพูดแป๊บนึง
<laughs> เออเดี๋ยวให้จ้าฝากเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
<laughs>